ก็โอเคครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ จี พี เอส กับการกากไปปกตินะผม มาถึง part ที่สามนะครับผม อันนี้ก็จะมาทำของกุยลินนะครับ กุยลินสีดาวก่อนนะผม เพื่อไปเล่นของด่าน อันนี้นะ ด่านบีดนะครับผม โอเค เราไปทำกุยลินสีดาวก่อนดีกว่า เราต้องเล่นด่านแรกก่อนนะผม เราก็จะมีภารกิจก็คือจะเล่นของด่าน My Hero แล้วก็โลกที่ห้านะครับผม สองด่านนะ part ละสองด่าน แต่ตอนนี้มาทำกุยลินก่อนนะผม โอเค เดี๋ยวรอชมมาเลย โอเคครับผม หลังจากที่ผมนั้นได้ทำการเล่นด่านที่หนึ่งนะผม เพื่อเอาตัวกุยลินนะ ตัวอัปเกรด เราก็ได้มาครบแล้วนะผม เวลา อีโวนะครับ ไปเลยผม นี่ครับผมกุยลินนะ นี่ก็เล่นได้สบายนะผม แล้วก็มีตัวตี ตีตัวเอแรงๆนะ นี่ตีตัวเอแรงๆ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปทำภารกิจเล่น story กันดีกว่าป่ะ อันนี้เราก็จะเล่นเป็นโหมดธรรมดานะผม เพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเค เราวางเซิร์ฟเวอร์เลยครับผม ตรงนี้ โอเค เราเราก็กดเพิ่ม speed ไปเลยนะ นี่ครับ เห็นความเร็ว จะยิ่งจะกด Extreme ไม่ได้ผม เพิ่มเพิ่มเวล เพราะผมเป็น Extreme ด้วย จะได้เวลขึ้นไวๆนะผม โอเค ตอนนี้เราก็วางเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนนะผม เลือด สี่ร้อย โอเค เซิร์ฟเวอร์ตีได้อยู่นะผม นี่ก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยผมวางเซิร์ฟเวอร์ก็อัพตันแล้วก็ปรับเป็นตีตัวหลังนะผม easy นะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมก็อัพเซิร์ฟเวอร์ตันตัวหนึ่งนะ นี่ครับ อัพเซิร์ฟเวอร์ตันตัวนี้ปุ๊บก็ชิวๆเลยนะผม ก็ให้ตีไว้นะผม ชิวๆ ยาวถึงนี้พอดีเลย นี่ครับผมเลยแนะนำให้เอาเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะผม เพราะว่าน้องแบบจำเป็นต่อ story มากเลยนะ สำหรับอันนี้ผมสำหรับมือใหม่นะ ห้าดาว ทั้ง buff ตังได้แล้วก็ตีได้นะผม ตัวที่ดีมากเลยครับ เดี๋ยวนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผม จนครบด่าน My Hero นะ โอเค สุ่มหนวดขาวเลยเหรอผม จากตะกี้นะ ไปเลยผม หนวดขาวต้องมา
Five minutes later.
โอเค แล้วก็หมดเพชรไปเยอะมากเลยนะผม ประมาณ ห้าพัน กว่าเพชรนะครับ เพื่อทำเพื่อหาโอรูนะผม งับครบแล้วนะ ก็โซโลไปก็ครบแล้วเหมือนกันนะผม เนสโกะก็ยังไม่มีร่างวิวัฒนาการ ลิกะก็ยังไม่มีนะผม โอเค หนวดขาวนี่ผมได้มาเท่าไหร่เนี่ย กี่ตัวเนี่ย โอเค ได้มาสามตัวก็พอดีนะผมทำหนวดขาวหกดาวแล้วก็ทำหนวดดำพอดีเลยนะผม เพราะหนวดดำใช้หนวดขาวแค่ตัวเดียวนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปลงสตอรี่ต่อเลยดีกว่าผม แต่ก่อนที่จะลงเดี๋ยวขอสุ่มไข่ก่อนแป๊บหนึ่ง ปุ๊บ รูปแบบแบบตุ้ยรูปแบบมนุษย์นะผม ข้ามไปนะครับ อีกานะผม ประตูนะผม อีกานะผม สัตว์ป่านะผม เฮ้ยเหลืออีกอันนึง คูมาซินนะผม โอเค ก็สำหรับตัวกี้กี้กลางๆที่สุ่มได้นะ เดี๋ยวไปเล่น story ต่อเลยดีกว่าปะ ลองเล่นแบบยากดูนะว่าจะไหวหรือเปล่า อืม แล้วก็นี่ผม อีเวนต์มาพอดีนะผม ตัวใหม่มาพอดีนะ ต้องฆ่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนะผม นี่ลองเล่นยากเลย โอเค นี่เราได้เป็นด็อกเตอร์ อินโนเว อินโนเวเตอร์ ด็อกเตอร์ อินโนเวเตอร์ อันนี้ไม่แน่ใจบางทีจะเป็นตัวปั๊มตังค์นะผม ไม่แน่ใจนะ โอเค แล้วก็เล่นแบบนี้ปกตินะผมวางเซเวอร์ต้นเกม ถ้าเราตัวแอร์จะมานะผม เฮียวางกุยเลยนะ กุยก็วางอย่างนี้นะผม ตัวแอร์เลือดอยู่ที่ โห ชิวว่าผม ตัวแอร์เลือดน้อย ครับก็ชิวไว้นะผม วางกุยลิน โอเค แล้วก็เล่นไปเรื่อยนะผม โอเคผม พอวางครบหมด พอวางแบบเต็มที่ประมาณนี้ผมวางที่แบบที่ผมเล่นนะ ผมจะวางแบบนี้นะผม เพราะว่า เนี่ยให้เซิร์ฟเวอร์ตีไปทางนี้นะผม ที่ผมวางตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเผื่อตัวมันหลุดนะครับ ผมก็จะได้ปรับเป็นตีตัวแรกแล้วก็ให้มันตีโดนตรงนี้ได้นะผม มันก็จะระยะทั้ง map นะครับผม ถ้าเกิดวางตรงกลาง map ส่วนนี้ก็วางไว้ข้างหน้าผมตีตัวแอร์นะ วางไปเยอะเลยก็ได้นะผม น้องใช้แค่ สามพันหนึ่งร้อย บาทเองนะผม อืม อัพตันนะ โอเค ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยนะผม จนครบ จนเออ จนผ่านด่านนี้นะ โอเค ก็โอเคนะผม อันนี้ผมยังเล่น story ไม่เสร็จนะ แต่ว่าผมจะมา อีโวของอูรูนะผม ตอนนี้ตัวผมก็ครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวไป อีโวเลยดีกว่า ผม อูรูเรา นี่ครับ เรียบร้อยผมมาแล้วผมหกดาว อื้อหือ อะไรมันจะเร็วขนาดนี้นะผม มาเร็วเหลือเกินนะครับ มาเร็วมากนะผม เพิ่งแบบ part ที่สามเองก็มาแล้วนะผม อูรูเรา ง่ายต่อการเล่น story นะผม อันนี้ผม อีเวนต์ใหม่ ปุ๊บ อินุยาชะนะผม นามินะผม ลูกบิดทีก็ดีนะผม ดีอยู่นะ แต่นามิไม่ค่อยเท่าไหร่นะผม แต่ว่าลูกลูกบิดอันนี้ดีผมเอาไปทำโทเค็นนะครับ มันก็โทเค็นก็ถ้าถามว่าจำเป็นไหมไม่จะไม่ค่อยจำเป็นนะผม ไม่ค่อย เท่าไหร่ แต่ก็ดีนะผมเอาไว้มาสะสมตัวนะ เราเล่นต่อดีกว่า ไป ก็โอเคนะผมว่าผมจะเล่นเสร็จแล้วนะครับสำหรับด่าน อันนี้นะ ด่านบีดนะผม เดี๋ยวก็รับของก่อน เวลขึ้นเยอะมากเลยนะผม อืม เวลแบบขึ้นเยอะเกิน โอเคครับผมนี่ครับแล้วก็ผ่านด่านบีไปที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะไปลองดูกันว่าเราจะลงออฟไหวไหมนะ ลงออฟด้วยทีมแบบนี้ผมมี ดาบมีเซเบอร์มี เอมิเลียมีอูรูนะผม ว่าต้องไหวอยู่แล้วปะ โอเคผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นดีกว่ามา เดี๋ยววางเซเว่นก่อนดีกว่า ไอ้คลุมก็เซเบอร์ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ โอเคผมเดี๋ยววางไปก่อนนะ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะผม ก็คิดผมว่าจะไหวอยู่นะผมสำหรับ ทีมแบบนี้นะ ทีมแบบ ทีมแบบกำลังดีนะผม แล้วมีสามตัวนี้ก็ ชิวๆเลยนะออฟระเบิด ชิวมากผมตอนแรกผมก็จะไม่ไหวที่ไหนได้ไหวเฉยนะผม ไหวเฉยไหวชิว ชิวเกิน เดี๋ยวผมก็ชนะ แบบงงๆนะผม โอเคก็เอาระเบิดมา ได้แล้วเอาระเบิดแล้วก็ เนี่ยครับ คิลเลอร์ควีน โอเคก็เอาระเบิดก็จบไปได้ด้วยดีนะผม ก็โอเคนะผมก็เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ลงออฟแล้วก็ลงสตอรี่ก็ทำอูริวหกดาวนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับภารกิจครับ กากไปปกตินะ part สามก็จบขอเพียงขอจบเพียงเท่านี้นะผม bye นะผม